ตัวนี้แหละที่วัยรุ่นทัวริงอ่ะเขาใช้กัน วัยรุ่นอินโดก็ใช้นะ นี่เราจะชอบเห็นเขาพกไว้แบบเนี้ย แบบเนี้ย แล้วก็เอาสายมารัดไว้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวเนี้ยพกพาง่าย ในตะกร้าเนี้ยเขาจะมี3ไซส์ให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็น 5 ลิตรแบบนี้ หรือว่าจะ 10 ลิตร หรือว่าจะ 20 ลิตร แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมว่าไซส์เนี้ยก็ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์หรือว่ารถปิกอัพก็เอา 10 ลิตร หรือว่า 20 ลิตรไปใช้ ตัวนี้นะครับคนที่เขาชอบใช้กันเพราะว่าฝาของเขาอ่ะมันสามารถแปลงออกมาเป็นกรวยเติมน้ำมันได้แบบนี้เลย นี่ เวลาเราเติมเราก็ไม่ต้องกลัวหกนะ เพราะว่า เห็นไหมยางสีดำๆ เป็นโอริงกันน้ำมันไหลออกนะครับ เวลาเราจะเติมแล้วก็ตะแคงลงได้เลย เต็มที่ได้เลย มันก็ไม่หกไม่หล่น มันจะออกตรงปลายอย่างเดียวเลย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะครับ ใครที่อยากได้รีบจัดเลย มีจัดส่งฟรี มีปลายทาง มีรับประกัน สีหนาๆ สีแดงๆทนๆแบบนี้ใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับ ของเขามีจำนวนจำกัด อยากได้กดได้เลย